ขี้นกของซอนะคะ นี่ก็จะเป็นข้างล่างก็จะปลูกผักสลัดนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
나무 같은 걸로 옆으로는 그냥 약한다고. 이걸로. 필라 말고 이걸로. 여보 이
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ นี่ก็คือเฮาส์เก่าของที่บ้านนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนข้างในนี้นะคะ จะใช้เป็นที่ปลูกโสมค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ได้เก็บโสมไปกินลงท้องหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เก็บของเกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็เครื่องมือการช่างทุกชนิดเลยค่ะ เมื่อกี้ซอเดินไปหยิบเอาสายรัดพลาสติกมาค่ะ หรือ cable tie ค่ะ ชื่อนี้นะคะก็ได้มาจาก PFC ค่ะ PFC แนะนำมาว่ามันชื่อ cable tie นะน้องซอ โอเค ต่อไปนี้นะซอก็จะเรียก cable tie ค่ะทุกคน ใช้ดีมากเลยค่ะทุกคน ซอชอบมากเลย วันนี้ซอก็เลยเอามามัดค้างไม้ไผ่นะคะ ปลูกมะระเกาหลีค่ะ เป็นจำนวน 2 ต้นนะคะ พอดีดินตรงนี้เหลือค่ะ ก็เลยทำบ้านให้มะระอยู่ซะเลยค่ะ คลิปนี้นะคะที่ซอกำลังขุดดินอยู่นี่นะคะ ซอถ่ายไว้ตั้งแต่ประมาณต้นต้นเดือนพฤษภามั้งทุกคน แต่ว่าซอน่ะลืมลงนะคะ พอซอไปเห็นคลิปซอก็เลยเอามาลงเพิ่มในนี้ดีกว่านะคะ ก็คือว่าคลิปเนี้ยซอตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการทำแปลงผักนะคะทำเองโดยเศษไม้เก่าๆในบ้านของเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไม้สำเร็จรูปเลยนะคะ แค่เอามาตัดกรอบนะทุกคนเขาเรียกว่าเอามาเลื่อยนะเอามาเลื่อยนะคะ แล้วก็เอามาตีให้มันเป็นเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ซอก็เรียกไม่ถูกนะคะทำโครงนะคะ ทุกคนเป็นกรอบๆเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ตอกลงดินนะคะ แล้วก็จะได้ค้างผักขึ้นช่ายนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะทุกคนไปดูกันค่ะ
หนาว여보.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ ทุกคนเดือนนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ จากที่ปลูกผักมาหลายเดือนผักมันก็โตช้ามากเลยนะคะเพราะอากาศเย็นค่ะ พออากาศร้อนมาปุ๊บนะคะ ผักโตอย่างรวดเร็วเลยทุกคน คนจำค้างมะระตรงนี้ได้ไหมคะซอทำโครงไว้ตั้งนานแล้วเนาะวันนี้ก็เลยเอาตาข่ายนะคะ มามุงให้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามะระเขาจะเลื้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ต้นมันเริ่มโตแล้วค่ะ
นี่คือค้างมะระขี้นกของซอนะคะ นี่ก็จะเป็นข้างล่างก็จะปลูกผักสลัดนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
빌라 게시판으로 정답을 보내주세요. 정답.
ตอนนี้นะคะซอกับที่บ้านก็กำลังจะพากันไปบ้านเกิดของแม่ย่านะคะ จะไปไหว้บรรพบุรุษกันค่ะทุกคน ทุกคนเห็นต้นไม้สีเหลืองๆไหมคะ มันคือต้นเกาลัดนะคะ เป็นเกาลัดภูเขาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ เต็มภูเขาเลยค่ะ กลิ่นของเขาจะแบบถ้าใครเคยได้กลิ่นดอกเกาลัดก็จะแบบ กลิ่นมันหอมแปลกๆนะคะ ทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนคราวนี้นะคะก็จะขนของขึ้นเขากันนะคะ มีไก่ต้มนะคะ มีทั้งสาโทค่ะ แล้วก็พวกขนมหวานต่างๆนะคะ ตรงนี้ละค่ะทุกคนเป็นบ้านเกิดของแม่ย่านะคะ แต่ว่าด้านล่างจะมีหมู่บ้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวตอนลงไปไหว้น้องชายของแม่ย่า เดี๋ยวซอจะ ส่องกล้องไปให้ดูนะคะ ว่าบ้านแม่ย่าอยู่ตรงไหนเนาะบนเขานี้นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด2หลุมนะคะ เป็นหลุมฝังศพของพ่อกับแม่ของแม่ย่าค่ะ แล้วก็อีกหลุมหนึ่งก็จะเป็นหลุมของยายของแม่ย่านะคะ นั่นก็คือหลุมนี้ค่ะ เป็นคุณยายของแม่ย่านะคะ ท่านก็จะนอนอยู่ในหลุมนะคะ แค่คนเดียวค่ะ เมื่อก่อนนะคะซอก็จะเข้าใจผิดนะคะ ว่าหลุมเนี้ยมีคุณตากับคุณยายของแม่ย่านะคะนอนอยู่ด้วยกันค่ะแต่พอมาปีนี้เนาะแม่ย่าบอกว่า
약한 다고 다 죽나? 또 올라오 고 또 올라 오고.
พอเริ่มฟังภาษาเกาหลีรู้เรื่องขึ้นเยอะๆนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มอ๋อเราเข้าใจผิดนะคะ หลุมนี้มีแค่คุณยายค่ะ คนเดียวนะคะ ที่นอนอยู่ในหลุมนี้ค่ะ แต่คุณตานั้นนะคะ คุณตาของแม่ย่านั้นไปไหนนั้น แม่ไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะ แม่เล่าให้ฟังแค่นี้ก็เลยโอเค รู้แค่นี้พอค่ะ หลุมต่อไปนะคะก็จะเป็นหลุมฝังศพของพ่อกับแม่ของแม่ย่านะคะ ฝังไว้ในหลุมเดียวกันค่ะ นั่นก็คือหลุมนี้นั่นเองนะคะ
얘가 인사한다. 아이고 안녕하세요. 이렇게.
아이고 메뚜기 봐. 메뚜기 새끼.
아, 뜨거.
뜨거워?
응. 나무.
เมื่อก่อนตอนที่มาไหว้ก็จะใช้เหล้าโซจูใช่ไหมทุกคนเหล้าขาวค่ะ เทใส่แก้ว พอไหว้เสร็จก็จะเอาไปรดตามข้างหลุมฝังศพค่ะ แต่ว่าวันนี้เอาเหล้าสาโทมานะคะ พอไหว้เสร็จเนี่ยแม่บอกว่าต้องเทใส่ถุงแล้วก็เอาไปเททิ้งที่อื่นห้ามเทข้างหลุมฝังศพเด็ดขาด แม่บอกว่ามันจะมีหมูป่านะคะ ลงมาค่ะ มันได้กลิ่นสาโทนะมันหอมมันจะคุ้ยเขี่ยค่ะ ทุกคนทำให้หลุมฝังศพนะคะ เป็นหลุมค่ะ แล้วก็พังนะคะ
สวยมากเลยค่ะ สดชื่น แล้วก็แดดร้อน ร้อนแดดได้ไหมอะ
อากาศร้อนมากเลยทุกคน ตอนนี้นะ 32 องศาค่ะ วันนี้ค่ะ แต่ว่าแบบร้อนเลยนะคะ เราก็จะเดินเลาะสวนข้าวโพดมานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไร่เมล็ดงาค่ะ แล้วก็พอเดินผ่านตรงนี้ไป แล้วก็ขึ้นโนนมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอหลุมฝังศพของน้องแม่ย่า และเครื่องหมายปักหมุดสีแดงๆที่ซอทำไว้ให้นะคะ นั่นก็คือเมื่อก่อนบ้านแม่ย่าอยู่ตรงจุดนั้นเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ได้ขายบ้านขายที่ดินไปหมดแล้ว ต่างคนก็ต่างไปทำมาหากินในที่ที่อื่นนะคะ อย่างพ่อปู่ทุกคน พ่อปู่เล่าให้ฟัง พ่อเคยขับรถแท็กซี่ด้วยนะคะ ก่อนที่จะมาทำร้านอาหารกับแม่ย่าที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ พ่อปู่ก็เคยไปขับรถแท็กซี่รับจ้างด้วยนะทุกคนค่ะ หาอยู่หากินไปเรื่อยๆค่ะ จนตอนนี้ก็ ลงเขาเรียกว่าหยังก็ปักหลักได้แล้วเนาะ ตั้งหลักได้แล้วนะทุกคนก็มาเฮ็ดร้านอาหารที่ทุกคนเห็นในคลิปนี่ละจ้า ไหว้เสร็จแล้วนะทุกคนไหว้ไม่นานค่ะ พากันมาตลาดเก่านะคะ มาหาข้าวกินค่ะที่ตลาดคงจูซันซองชีจังนะคะ พ่อปู่บอกว่าน้ำสะอาดค่ะทุกคนน้ำไม่สกปรกนะคะ มันก็เลยมีปลาอยู่ค่ะ แต่ถ้าแม่น้ำตรงไหนมันสกปรกนะ พวกสัตว์น้ำเขาจะไม่อาศัยอยู่เลยค่ะ ก็เลยอ๋อแสดงว่าตรงนี้น้ำสะอาดซอชอบบรรยากาศในตลาดมากๆทุกคน ชอบดูคนเฒ่าคนแก่นะคะ ว่าเขาอะขนอะไรมาขายนะคะ บรรยากาศเก่าๆพื้นบ้านมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ค่ะ ชอบมาเดินนะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรค่ะ ชอบแบบเดินดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเข้าร้านไทยก็ไม่เหลือค่ะทุกคน เพราะว่าร้านไทยรู้ทุกอย่างนะคะ ถ้าร้านไทยนี่ซื้อทันที ร้านนี้นะทุกคนจะเป็นร้านทำขนมต๊อกนะคะทำเส้นต๊อกนะคะต๊อกบกกี้ทุกคนเคยเห็นไหมต๊อกบกกี้ที่มันเป็น เส้นสีขาวๆนะคะ ตัดเป็นท่อนๆนะคะ นั่นแหละค่ะ เราแค่เอาข้าวมาให้เขานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะทำให้เราค่ะ เหมือนเราอยากจะทำขนมจีน เราก็แค่เอาข้าวไปให้เขาแล้วเขาก็จะทำเป็นขนมจีนมาให้เราแบบนั้นนะคะ ทุกคนร้านนี้เขาจะรับทำค่ะ เข้ามาในร้านข้าวต้มแล้วทุกคนค่ะผู้น้อยรินน้ำให้ผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่กับครอบครัวนานๆสนิทกันแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสนะใครจะรินให้ใครหรือไม่มีใครรินก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน แต่ถ้าไม่สนิทกันถ้าเป็นผู้น้อยหน่อยนะคะ ก็รีบรินให้ผู้ใหญ่เลยก็จะดีนะปู่แม่ย่าก็อยากกินข้าวต้มร้านนี้ค่ะ ก็เลยพามากินกับอากาศร้อนๆซดน้ำร้อนๆทุกคน ซอรู้แล้วว่าขนมอันเนี้ยมันเหมือนอะไร ตอนแรกคุ้นว่าเหมือนอะไรที่ไทยนะ เหมือนอาหารปลาที่เมืองไทยค่ะทุกคน นี่ที่เขาใส่ถุงเยอะๆแล้วเราแบกไปให้ปลาค่ะ อ๋อมียาซื้อถุงเท้า อ๋อ
얼마예요?
ยังมัน
10칸에 6,000원. 이게 10칸에? 이게 10개? 이거는 10개 안 되는데.
อ๋อ อ๋อ 연계 얼마예요?
6,000원.
유사요.
<laughs>
<laughs> แม่เคยซื้อให้ไปใช้อ่ะทุกคนมันไม่ค่อยยืดค่ะ มันใช้ได้นานมาก
아, 발목 없는 게 좋아서?
บางอันเราซื้อไปนะคะ มันชอบยืดค่ะทุกคนแต่อันเนี้ยมันถูกแล้วมันก็ไม่ค่อยยืดด้วย นี่ก็เย็บข้างบนสวย
이게 예뻐? 사모님, 이걸로 바꿔주실 수 있으세요? 이걸로. 필라 말고 이걸로. 여보, 이게 좋아, 이게 좋아. 이거.
อันนี้อีก
이게 더 좋아?
อ่า
아.
ถุงเท้ามัด
하나 더 줘, 그러면. 다 세 개 사면 되지.
세 개를 사자고?
아빠 하나 주고 서연이 하나 주고.
그래도 세 개를 사고.
อันนี้เป็นปลอกแขนนะทุกคนน่ารักดีค่ะ แขนสีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองก็น่ารัก เวลาเราใส่เสื้อแขนยาวเรากลัวเสื้อแขนยาวเราเปื้อนตรงช่วงแขนนะคะแล้วก็เอาปลอกแขนไปใส่ค่ะ สวยดี
감사합니다.
ซัมนิดา
많이 파세요.
เย้
네, 많이 파세요.
나무 같은 걸로 옆으로는 그냥 우리가 이렇게 넓히면서 필요한 만큼 한동안 공짜였었는데? 엄마. 엄청 높아요, 숭마.
ว้าวดอกไม้เราสวยมาก ว้าว สวยจริงๆเลย ไก่ใส่ผักชีลาว ดูซิว่าเอาอะไรมา หอมไหม หอมเนาะ ตับหมูครับ ตับหมูครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ตั้ง <laughs> อร่อยไหม อร่อยเนาะ แซ่บบ่ <laughs>